ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการบวกจำนวน2หลักกับ 10 20 30 ไปเรื่อยๆจนถึง 90 นะคะ ที่มีผลบวกไม่เกิน 100 อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100 และการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 นะคะ ค่ะ การบวกจำนวน2หลักกับ 10 20 30 ไปเรื่อยๆจนถึง 90 นะคะ ใช้วิธีการบวกจำนวนในหลักเดียวกันเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ น้องมีลูกแก้ว 35 ลูก ได้มาอีก 10 ลูก น้องมีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เราเอามาบวกกันนะคะ ก็คือ 35 บวก 10 นะคะ เท่ากับจำนวนใด เมื่อวานเราเรียนวิธีที่ 1 ไปแล้วนะคะ ต่อวันนี้เราจะเรียนวิธีที่ 2 กันนะคะ นั่นก็คือการบวกในแนวตั้งนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ 35 บวก 10 เท่ากับจำนวนใด เราจะบวกกันในหลักหน่วยกันก่อนนะคะนักเรียน นั่นก็คือ 5 บวก 0 ค่ะ ได้ 5 นะคะ ต่อไปเราบวกในหลัก 10 กันนะคะ 3 บวก 1 ได้ 4 นะคะ แปลว่า 35 บวก 10 ได้เท่าไหร่เอ่ย 45 นะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ 16 บวก 80 เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ 6 บวก 0 ได้ 6 นะคะ บวกในหลัก 10 ค่ะ 1 บวก 8 ได้ 9 นะคะ 16 บวก 80 ได้เท่าไหร่เอ่ย 96 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ 45 บวก 30 เท่ากับจำนวนใด เราบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ 5 บวก 0 ได้ 5 นะคะ บวกในหลัก 10 ค่ะ 4 บวก 3 ได้ 7 นะคะ แปลว่า 45 บวก 30 ได้เท่าไหร่เอ่ย 75 นะคะ ข้อต่อไปค่ะ 11 บวก 80 เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะบวกกันในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ 1 บวก 0 ได้ 1 นะคะ บวกในหลัก 10 ค่ะ 1 บวก 8 ได้ 9 นะคะ แปลว่า 11 บวก 80 ได้เท่าไหร่เอ่ย 91 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ 64 บวก 20 เท่ากับจำนวนใด เราบวกกันในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ 4 บวก 0 ได้ 4 นะคะ บวกในหลัก 10 ค่ะ 6 บวก 2 ได้ 8 นะคะ แปลว่า 64 บวก 20 ได้เท่าไหร่คะ 84 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ 50 บวก 42 เท่ากับจำนวนใดนะคะ บวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ 0 บวก 2 ได้ 2 นะคะ บวกในหลัก 10 ค่ะ 5 บวก 4 ได้ 9 นะคะ แปลว่า 50 บวก 42 ได้เท่าไหร่เอ่ย 92 นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ